นาทีนี้อุณหภูมิความขัดแย้งจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเริ่มร้อนแรงมากขึ้นนะครับหลังจากรัสเซียประกาศเตรียมจัดการฝึกซ้อมโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมีคำสั่งในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดรัสเซียให้กองทัพเตรียมความพร้อมการใช้อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีนอกจากนี้ยังเตรียมจัดการฝึกซ้อมโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เร็วๆนี้เพื่อปรามชาติตะวันตกให้ล้มเลิกแผนในการส่งกำลังพลไปยูเครน
Речь идет, естественно, и о заявлении господина Макрона, и о заявлении британских представителей. Вы знаете, к ним еще добавился и представитель Сената США, если я не ошибаюсь, которые, собственно, говорили о готовности и даже намерении отправить вооруженные контингенты на Украину. То есть фактически выставить солдат НАТО перед российскими военными. Это совсем новый виток эскалации напряженности, он беспрецедентный и, конечно, он требует особого внимания и особых мер. Эскалация напряженности, он беспрецедентный.
ขณะที่ กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าการฝึกซ้อมทางทหารในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อรับประกันบูรณภาพแห่งดินแดนของรัสเซียนะครับ โดยมณฑลทหารใต้ที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ประชิดพรมแดนยูเครนจะเข้าร่วมการฝึกซ้อมโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีในครั้งนี้ด้วย สำหรับอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีหรือ Tactical Nuclear Weapon ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้พุ่งเป้าโจมตีวงจำกัด
Риторика. Вот.
เฉพาะในสนามรบเท่านั้นครับและคำสั่งเตรียมฝึกซ้อมโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากแคว้นเบลโกรดของรัสเซียตกเป็นเป้าหมายการโจมตีอีกครั้งเมื่อโดรนพลีชีพของยูเครนลำหนึ่งโจมตีรถโดยสารส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 6 คนและได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 30 คน ส่วนการให้สัมภาษณ์นิตยสาร The Economist เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเอมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสได้ย้ำถึงการส่งทหารไปยูเครนครับโดยการส่งกำลังพลของชาติตะวันตกไปยูเครนจะมีความชอบธรรมมากขึ้นถ้ารัสเซียสามารถบุกฝ่าแนวต้านทางตะวันออกของยูเครนได้นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของมาครงนะครับและการย้ำจุดยืนของผู้นำฝรั่งเศสเกี่ยวกับการส่งกำลังพลไป ยังยูเครนก็สร้างความไม่พอใจให้รัสเซียนำไปสู่การออกแถลงการตอบโต้ในเวลาต่อมาด้วย ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากรัสเซียเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของมาครงในครั้งนี้มีบทความใน Asia Times ระบุว่าฝรั่งเศสเริ่มส่งทหารไปที่ยูเครนแล้วครับบทความชิ้นนี้เขียนโดยสตีเฟน ไบรอันอดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่ระบุว่าฝรั่งเศสได้ส่งทหาร 100 นายแรกไปประจำการในเมืองสโลเวียนส์ทางตะวันออกของยูเครน ทหารเหล่านี้อยู่ในสังกัดทหารราบที่ 3 ของกองพลทหารต่างชาติและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านการใช้ปืนใหญ่และการสอดแนม โดยฝรั่งเศสมีแผนส่งทหารจากกองพลนี้จำนวน 1,500 นาย เดินทางไปประจำการในพื้นที่แนวหน้าของยูเครน เพื่อรับมือกับการรุกรานของรัสเซียนะครับ กองพลทหารต่างชาติของฝรั่งเศสมีบทบาทด้านการทหารมายาวนานครับ เริ่มตั้งแต่สงครามพิชิตแอลจีเรียเมื่อปี 1830 สงครามโลกทั้งสองครั้ง สงครามอินโดจีน สงครามอ่าว สงครามต่อต้านการก่อการร้าย และสงครามกลางเมืองในหลายประเทศของแอฟริกาด้วยครับ กองพลทหารต่างชาติหรือ Légion étrangère มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ เนื่องจากกองพลนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1831 ในสมัยพระเจ้าหลุยส์ฟิลิปครับค่ำวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาดูข้อมูลของกองพลนี้กัน กองพลนี้จะประกอบไปด้วยทหารราบ ทหารม้า ทหารช่าง และทหารอากาศนะครับ ปัจจุบันประเมินกันว่ากำลังพลไม่ต่ำกว่า 9,000 นาย เป็นชาวต่างชาติที่มีอายุตั้งแต่ 18 ถึง 40 ปีครับ สาเหตุที่ทำให้ชาวต่างชาติสนใจสมัครเข้าร่วมกองพลทหารต่างชาติ สาเหตุหลักๆ ก็เป็นเพราะเงินเดือนเนี่ยสูงถึง 1,560 ยูโร หรือไม่ต่ำกว่า 60,000 บาทนี่เป็นเงินเดือนขั้นต้นนะครับ และถ้าผ่านการทดสอบเชาวน์ปัญญาบุคลิกภาพและสมรรถนะทางร่างกาย ก็จะต้องทำสัญญาขั้นต่ำ 5 ปี มีที่พักอาหารและเครื่องแบบให้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยครับ วันนี้ทันโลกคุยกับคุณกฤษวีระเศวตนนท์อดีตทหารกองพลทหารต่างชาติที่ผ่านกระบวนการคัดเลือกและเข้าประจำการเมื่อปี 2010 ถึงปี 2015 นะครับ คุณกฤษได้ผันตัวมาเป็นที่ปรึกษาให้บริษัทรักษาความปลอดภัยและคอยให้คำแนะนำคนไทยในการสมัครเข้าร่วมกองพลนี้ โดยคุณกฤษระบุว่าปัจจุบันมีคนไทยสนใจเข้าร่วมกองพลทหารต่างชาติพอสมควรครับ และ กำลังพลชาวไทยประมาณ 10-20 นายน่าจะประจำการอยู่ในฝรั่งเศสในเวลานี้นะครับ ทหารของกองพลทหารต่างชาติต้องประจำการเป็นเวลานาน 3 ปี ถึงจะมีสิทธิ์ในการยื่นเอกสารเข้าสู่กระบวนการขอสถานะพลเมืองของฝรั่งเศส แต่ถ้าทหารนายใดได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการปฏิบัติการทางทหาร ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษในการเปลี่ยนสัญชาติเป็นฝรั่งเศสได้ทันทีครับการส่งทหารจากกองพลทหารต่างชาติไปยังสมรภูมิยูเครนในครั้งนี้ ก็ประเมินกันว่าน่าจะช่วยเสริมภาพลักษณ์ของมาครงให้มีความเด็ดเดี่ยวและมีความแข็งกร้าวมากขึ้นในสายตาของบรรดาพันธมิตรนะครับ ผู้นำฝรั่งเศสยังไม่ต้องระดมกำลังพลในประเทศจนเผชิญกับแรงกดดันทางการเมืองด้วย เนื่องจากทหารอาชีพในกองทัพฝรั่งเศสไม่ได้มีส่วนร่วมในภารกิจนี้เลยครับคำถามสำคัญของบทความในเอเชียไทมส์ก็คือฝรั่งเศสกำลังราดน้ำมันลงบนกองไฟทำให้สงครามในยูเครนขยายวงจนกลายเป็นสงครามในภูมิภาคหรือไม่ และท่ามกลางการจับตามองถึงการส่งทหารรับจ้างฝรั่งเศสไปยังสมรภูมิยูเครน วันนี้ผู้นำฝรั่งเศสได้เปิดทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงปารีสต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและเอ่ยคำทักทายด้วยคำว่าหนีห่าวครับ ผู้นำฝรั่งเศสได้โน้มน้าวให้ผู้นำจีนร่วมมือกับยุโรปและยุติการสนับสนุนรัสเซียหลังจากสงครามรัสเซียยูเครนยืดเยื้อมานานไม่ต่ำกว่า 2 ปีแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังผลักดันในเรื่องของนโยบายการค้าอย่างเป็นธรรมระหว่างยุโรปกับจีนด้วยหลังจากทั้งสองฝ่ายตกอยู่ในวังวนความขัดแย้งทางเศรษฐกิจในระยะหลังๆครับ
Comme convenu, je vous propose d'aborder dans un premier temps les relations euro-chinoises, ce qui nous permettra d'évoquer les sujets commerciaux, d'accès au marché, de conditions de concurrence équitables, d'investissement, de développement harmonieux. Et dans un second temps, nous évoquerons l'Ukraine, le Moyen-Orient, deux crises majeures sur lesquelles la coordination entre nous est absolument décisive.
การเดินทางเยือนฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการของผู้นำจีนในครั้งนี้ได้จุดชนวนการประท้วงของกลุ่มผู้สนับสนุนทิเบตหลายร้อยคนในกรุงปารีสนะครับ นอกจากนี้องค์กรนักข่าวไร้พรมแดนหรือ Reporters Without Borders ได้จัดการประท้วงต่อต้านผู้นำจีน
Reporters sans frontières n'est plus bienvenu en Chine.
จาก การคุกคามเสรีภาพสื่อมวลชนเช่นเดียวกัน
On a malheureusement trop l'habitude des visites de chefs d'État.
ครับ